สปกปกปกสสนะครับ วันนี้นะครับจากสายที่ติดต่อซื้อเป็นนกกวักนะครับถูกต้องนะครับนกกวักข้างในกี่ตัว ของละตัวนะครับ อ่าทีนี้ อ่าตรงนี้ที่น้องบอกว่าไม่ไม่ทราบว่าเป็น
อ่าโอเค
นกกวักนกกวัก ตัวนี้ตัวสวย อันนี้ตัวพี่ใช่ไหม
ได้ได้เชื่อง
ฮะ
หืม
เชื่องเชื่อง
อันนี้เชื่อง อันนี้ตัวโตใช่ไหม มันมันแยกเพศยังไง ไม่แยกใช่ไหม
แยกจากการร้อง
อ๋ออันนี้อันไหนผู้ไหนเมีย
นั่นแหละ
อ่ะอย่างนี้น้องน้องยืน
วันนี้นะพี่เคยส่งให้ด้วยไหม ไม่ไม่ได้บันทึกเลย
อันนี้คืออันไหนผู้นะตัวผู้
ตัวนี้ทั้งคู่
เมียทั้งคู่ ถ้าถ้าตัวผู้มันจะร้องยังไง ตัวผู้มันจะร้องยังไงที่น้องเล่าจะจะแยกเพศ
ผู้จะร้องถี่กว่า
ฮะ
ตัวผู้จะร้องถี่กว่า
อ๋อ ร้องถี่กว่า
เออ